ผลไม่ใช่โซตื่นนะเป็นผล โซนะเป็นผลบิ๊กมัมที่ remodel นะครับ อยากได้ผลฟีนิกซ์ถาวรว่ะ เอ้าผมมีแล้วอ๋อลืมไปเลยเพราะว่าผมเติมที่ ลาวาบัคบริการเติมแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy All Star Tower Defense อีกทั้งยังมีไอดีการ์ดให้คุณได้เลือกซื้ออีกมากมายลิงก์เว็บไซต์ใต้ครับเลยนะคลิปสวัสดีคนนะครับเดี๋ยวเกม Roblox นะครับแบบเดิมเลยนะครับก็คือ Blox Fruit นะครับวันนี้นะผมคาดว่านะครับเกมน่าจะใกล้อัปเดตแล้ว นะครับพี่ครับมึง clickbait หรือเปล่า ก็ คือฟังนะ อัปเดต part 1กับ part 2เราใช้เวลาประมาณ2เดือนกว่านะครับที่ผมเคยบอกไปในหลายๆคลิปที่ผ่านมาตอนนี้เนี่ย มันเลยแล้วมันเลย อัปเดต1ไปอัปเดต2 part 1 part 2เนี่ยใช้เวลาประมาณ2เดือนกับอีกประมาณ17วันมั้ย ตอนนี้เลยมา2เดือนกับ15วันเลยมานานแล้วนะ เลยมาไกลแล้วไอ้ที่ผมทำคลิปนั้นอ่ะคือมันขาดอีก3วันก็จะครบนะแต่ตอนนี้เนี่ยมันหลายมาหลายวันแล้วมันเกินแล้ว นะผมรู้สึกว่ามันน่าจะใกล้อัปเดตแล้ว นะผมว่าวันนี้วันอะไรวันนี้วันเสาร์นะผมคาดว่าประมาณวันพุธจะมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาดาวแล้ว พี่อัพทำไมคิดอย่างนั้นคือ spoil มันเริ่มออกมาเยอะเกินไปแล้วครับมันต้องอัพแล้ว นะผมว่าน่าจะถึงเวลาแล้วนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าจะอัปเดตเร็วขึ้นนะซึ่งแม่งก็ช้าเหมือนเดิม นะแบบว่าเหมือนเดิมเลย นะเพราะฉะนั้นนะครับคลิปนี้นะผมจะมารวบรวม นะรวบรวมอัปเดตทุกอย่างนะตอนแรกผมว่าผมจะรวบรวมนะครับแต่บังเอิญว่าผมเปิดไปเจอคลิป Blox Fruit ช่องหนึ่งมาใน YouTube นะครับเดี๋ยวผมจะให้เครดิตเขานะครับเดี๋ยวเราจะไปดูคลิปของเขากัน นะก็คือเอาคลิปใน Twitter มารวมเป็นคลิปเดียวนั่นแหละนะผมก็ว่าจะทำอยู่ นะครับแต่ว่ามีคนทำแล้วเดี๋ยวผมให้เครดิตเขาแล้วกัน นะครับ พี่ยับมึงขี้เกียจหรือเปล่า ขี้เกียจอะไรครับมันก็แค่แคปรูปมาลงแคปรูปมาลงเอง เนี่ยมันไม่ได้ยากเนี่ยเราไปดูคลิปกันดีกว่า เนี่ยมันจะได้แบบว่าเขาเรียกว่าไงอะ เซอร์ไพรส์บางช็อตด้วย <laughs> แบบว่าเอ้าอันนี้ผมไม่ได้พูดมาอันนี้มันมาจากไงเนี่ยผมลืมอาจจะมีบางข้อมูลที่ผมผิดพลาดไป เนี่ยครับโอเคก่อนที่เราจะไปดูคลิปเขาเนี่ยเดี๋ยวเราไปที่ Twitter ก่อนนะว่ามีอะไรบ้าง ครับตอนนี้นะไปกันเลย อ่ะนี่นะครับลิฟอินดาก็ได้ลงรูปใหม่เมื่อวานนะวันที่20นะครับ นะคืออะไรเดี๋ยวเราเข้าไปพูดแล้วกัน นะแล้วก็มีรูปใหม่นะครับจาก Blox Fruit นะครับ นี่ เป็นแว่นนะครับของแฟรงกี้นะครับเป็นโมเดลใหม่นะครับแล้วก็มีแคตตาล็อกให้ด้วย นะครับเป็นโซ sunglass นะครับใช้50 บาท50 บักไม่ใช่50 บาท50 Robux นะครับผม แค่นี้นะครับแค่นี้นะเดี๋ยวเราดูคลิปดีกว่าผมอยากดูคลิปละ โอเคนี่นะครับเป็นคลิปของช่อง Fish Blocks นะผู้ติดตาม 3,700 นะมากด Subscribe ของเขาได้ นะครับผมจะทำการปิดเสียงไว้นะครับมันมีคลิปความยาว1 นาทีนะครับบาง spoil เนี่ยผมอาจจะขาดไปนะตอนที่ผมทำคลิปเก่าๆนะครับเดี๋ยวเราดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับผมไป let's go อันนี้เป็นผลโมจิตื่นแน่นอนครับ 100% อันนี้น่าจะเป็น skill Z ป่ะ อันนี้เปิดฮาคิ อาวาเคนโดช เอ้ย อันนี้น่าจะเป็น skill V นะ ในที่สุดเชงคูสก็ได้แขนกลับมาคืนนะ <laughs> โอเคนี้จะเป็นแบบพวกผลตื่นอันนี้เป็นสี rainbow เนาะ อันนี้น่าจะเป็น skill สวมใส่มากกว่านะ ประมาณว่า skill แบบ skill B แบบ transform ตัวเองอะไรอย่างเงี้ย skill F น่าจะเป็นหมุนๆเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็ผมทำคลิปไปแล้วนะครับเกี่ยวกับโมบายรูปนี้นะครับ ที่เราได้ดูกันใน Twitter เมื่อกี้นะครับก็คือ Rework Sea นะก็คือเปลี่ยนทะเลนะครับให้มันมีคลื่นนะครับแล้วก็เป็นเผ่านะ Race Awakening นะเป็นเผ่า Awaken นะเผ่าตื่น นะครับเดี๋ยวเราดูที่ตัวดูนะครับอาจจะมีอะไร สังเกตได้อาจจะมีหางกระต่ายหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> ไม่ใช่หรอกแต่นี่เป็นRace Awaken นะครับอันนี้น่าจะเป็น มีหางอ่ะไม่รู้ว่าอ่ะวานไปนะครับมาดูต่อ อันนี้ผมก็ได้พูดถึงไปแล้วนะครับผมจะปรับ balance อาวุธนะแล้วก็ปรับเกมต่างๆนะครับ ก็ไม่รู้นะครับว่าของลับเนี่ยจะคืออะไรนะครับNew Secret System นะครับอาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้เนาะโอเคไปดูต่อ อันนี้จะเป็นในส่วนของผลน้ำแข็งนะที่ผมได้เคยทำคลิปไปแล้ว นะครับ Fruit remodel นะครับก็คือผลปีศาจ remodel นะครับมันน่าจะเป็นผลกิโลใช่ผลกิโลผลแมกมา นะครับผลแมกมา fruit remodel นะครับตรงนี้อันนี้เป็นผล โซตื่นนะครับอ้าวเดี๋ยว ผลไม่ใช่โซตื่นนะเป็นผล โซนะเป็นผลบิ๊กมัมที่ remodel นะครับ อันนี้เป็นท่า dash ไปใช่ไหมคือสังเกตว่า spoil เข้ามาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับอันนี้เนี่ยยังไม่ชัวร์นะครับว่าจะเป็น Inventory ใหม่หรือเปล่า นะครับอันนี้ยังไม่ชัวร์เท่าไหร่นะครับแต่ผมคิดว่าเนี่ยน่าจะยังหรือเปล่าอันนี้น่าจะยังไม่เข้ามานะครับไม่รู้เหมือนกันเดานะใครคิดว่าไงก็คอมเมนต์ได้นะครับ อันนี้ก็ แว่น rework หรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ผมคาดว่าน่าจะเป็นแค่แว่นที่แบบว่าเอาไว้ใช้ใน ผลบิ๊กมัมที่ปรับมาเฉยๆนะครับ เราลองมาดูแว่นแฟรงกี้ในเกมกันนะ หมดแล้วนะครับมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูในเกมกันก่อน โอเคครับตอนนี้เรากลับเข้ามาในเกมแล้วนะครับนี่ผมลอง warp ไปที่แมนชั่นก่อนนะครับ แมนชั่น แล้วก็เดี๋ยวผมไปที่เก็บผลนะดูก่อนว่าผมมีผลบิ๊กมัมหรือเปล่านะ ถ้ามีจะได้ดูโมเดลเก่าไปก่อนนะครับ มีนะครับมีผลหนึ่งนะผมบิ๊กมัม นี่อ่ะผลบิ๊กมัมนะครับตอนนี้ผมบิ๊กมัมนะครับโมเดลเป็นประมาณนี้นะครับ แต่ว่าในส่วนของ ที่เก็บผลเนี่ยจะเป็นรูปประมาณนี้นะครับจะสังเกตว่ามันมีแว่นใช่ไหมเนี่ยมีแว่นนะครับ แต่ว่าอัปเดตหน้าอาจจะเป็นแบบ2แว่นเลยนะเป็น2ซ้ายขวา นะครับ โอเคมาดูในส่วนของแว่นกันนะครับแว่น ผมมีป่าวะแว่นน่าจะมี ขอใช้เวลาหาแป๊บนึง เฉดสีเย็น นี่ป่ะ นี่นะครับอลิสจะเป็นแว่นนะครับของแฟรงกี้นะไม่รู้ว่าอันนี้เขาจะปรับด้วยหรือเปล่านะมองเห็นปะ ผมของผมมันบังอะดิ นี่ประมาณนี้นะครับ ผมคิดว่าน่าจะปรับแหละ เพราะว่าไหนๆเขาก็ลงมาแบบนั้นแล้วอ่ะ เดี๋ยว วอลคิลี่ฮิวเมทอยู่ไหนวอลไม่เอาด่าใช้อันนี้แล้วกัน นะครับโอเคผมก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้เนี่ยผมคาดว่าน่าจะ เขาดาวน่าจะมาอาทิตย์หน้าแล้วเนี่ยทุกคนก็เตรียมตัว นะครับมีไม่มีค่อยว่ากันอีกทีนะ โอเคผมก็ใครชอบคลิปฝากช่วยกดไลค์กด subscribe ผมด้วยแล้วกัน เนี่ยแต่ผมสนใจ ผลนะไอเรื่องของผลใหม่ไม่ใช่ remodel ผลเนี่ยผมไม่ค่อยตื่นเต้นกับผลโมจิสักเท่าไหร่ นะครับผลโมจิผมไม่ทำว่าไม่มีนะครับมีรอทำเหมือนกัน นี่ครับ ฟาร์มเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเนี่ยมีแต่ผมคิดว่า mastery น่าจะใช้400เหมือนกับผลฟินิกซ์นะครับผม ราคา fragment มีแค่ 3,000 นะเพราะว่าผมทำผลฟินิกซ์ไปหมดแล้วแล้วก็ไม่ได้เก็บเลยนะตั้งแต่ตอนที่ทำฟินิกซ์เสร็จ นะครับโอเคผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมเย้ เอ้า ก็อยู่นี่ใช้เลย